สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม YouTube ช่องนักบุญ phachim ก็เดินทางมาแล้วครับ ของที่ไหนอร่อยของที่ไหน ที่ มีของกินอร่อยอร่อยราคาประหยัด นักบุญ phachim ก็จะพาไปชิมกันนะครับ เอาเป็นว่าข้าวแกงข้างทางก๋วยเตี๋ยว ข้าวขาหมูหรืออะไรต่างๆ ที่อร่อยก็จะพาไปชิมกัน เดี๋ยวผมแวะมาก็วันนี้ผมจะมากินข้าวแกงนะครับข้าวแกงข้างทางอีกเหมือนเดิม ก็รสชาติอร่อยแล้วก็แม่ค้าก็ทำกับข้าวอร่อย เอาเป็นว่าเราก็มาลองกันดูครับ กับข้าวแกง ข้าวแกงที่คนมีรายได้น้อยหรือคนที่ต้องการประหยัดครับ แต่กินมื้อหนึ่งก็อิ่มอยู่ได้นานก็เดี๋ยวมาดูข้าวแกงกันครับ วันนี้ วันนี้ก็เนี่ยฮะ มาคนยังไม่เยอะครับเพราะว่ามันบ่ายโมงแล้วตอนเที่ยงคนมันจะเยอะหน่อย ก็มาอีกแล้วครับเนี่ย ผมมาเนี่ยก็เนี่ยเนี่ยผมชอบมากเลยนี่นะครับ น้ำพริกน้ำพริก น้ำพริก เนี่ยเนี่ยน้ำพริกที่ผมชอบมากเลยคือเดี๋ยวผมต้องใส่แมสก่อนเพราะว่า มัน คือมีผู้คนแล้วมากิน นี่ครับใส่แมส เนี่ยฮะน้ำพริก เดี๋ยวนี้น้ำพริกผักสดนะฮะ ตัวนี้จะกินคู่กับแตงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้แหละ แล้วก็ตัวนี้น้ำพริกกะปิ นี่อร่อยมากครับ นี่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 อร่อยมากครับ นี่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  ก็ข้าวแกงนะครับ แต่นี่มัน ตัวเนี้ย ผมก็กินเป็นประจำนี่นี่ใหม่ๆเลยตัวนี้เป็นเป็นกากหมูทอด เดี๋ยวจะเอาไปเอาช่วยอุดหนุนห่อหนึ่ง อ่าตัวนี้จะอุดหนุนห่อหนึ่ง เอาวันวันนี้ผมจะเอาอะไรดีวันนี้ นี่ นี่นี่หน้าตาน่าอร่อยครับ นี่ นี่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  อ๋อแต่ตรงนี้วันนี้ผมจะเอาตัวนี้แหละครับนี่แกงเขียวหวานไก่ ก็เดี๋ยวเอากันโอ้มีหลายอย่างครับ นี่ก็ผัดหมู หมูขึ้นราคาก็มาขายในราคาปกติได้ไม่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 แพงมาก นี่ฮะปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุก อร่อยครับ เจ้านี้อร่อย อ่ะผมเอานี่ครับ นี่แม่ค้านั่งนั่งคุยอยู่ แม่ค้าทั้งใจดีสวยแล้วก็รวยด้วย แม่ค้าทั้งสวยทั้งรวยใจดีด้วย
จ้าคุณพ่อฝากนะคะ
แต่เขาทำกับข้าวอร่อยครับเพราะว่าแกเป็นแม่ครัวเก่า ผมเคยขับแท็กซี่ไปส่งแกอยู่ ตรงนี้บ้านแกตรงบ้านหมู่บ้านไพโรจน์ ผมจำได้หมู่บ้านไพโรจน์บ้าน บ้านที่อาศัยอยู่แกก็มาเก็บของเก็บอะไรเนี่ยนี่นี่นี่ เนี่ยผมเอาแกงเขียวหวานเนี่ย นี่แกงเขียวหวานไก่ผมเคยกินแล้วแกงเขียวหวานไก่นี่อร่อย เอานี่ฮะ แล้วก็เอาเอาปลานี่ตัวหนึ่ง ปลาดุกผมกินบ่อยแล้วเนี่ยเป็นปลาปลานิลทอด
ใช่เอาแกงเขียวหวาน
ใช่ครับเอาแกงเขียวหวาน
แล้วก็ปลาเนื้อตัวหนึ่ง
อ่าใช่ครับนี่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  ไม่ต้องบอกครับหน้าตานี้อร่อยมากเพราะว่าผมมากินเกือบทุกวันถ้าวันไหนผมแวะมาไม่ไม่ได้แวะมาเนี่ยผมนอนไม่หลับแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอุดหนุนไอ้นี่ด้วยห่อเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
ห้าบาท
มันจะกินหมดไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่ามันจะกินไม่หมดฮะ อันนี้ผม
ปลาตัวนี้
อ่าใช่ครับ อ่า นี่ฮะ ปลานิล
เนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ นี่ได้มาแล้วสองอย่าง เดี๋ยวผมจะเอาน้ำพริกผักตัวนี้ นี่ฮะ นี่นี่ดูหน้าตาดูหน้าตา ธรรมดาขายดีมากครับขายดีมากลูกค้าเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นพี่ๆแท็กซี่เขาแล้วก็คนผ่านมาคนทำงาน อืม แม่ค้าก็ใจดี ทำกับข้าวก็อร่อย นี่ นี่ครับ นี่ฮะ ผมจะเอาน้ำพริกตรงนี้ นี่ครับน้ำพริกผักสด แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกกะปิ ใส่นิดหน่อย นี่ครับ ดูนี่หน้าตา เนี่ยเนี่ยโต๊ะนั่งเป็นประจำ ก็คือกับข้าวเนี่ยเราเน้นคือ ผมชอบมากครับนี่ นี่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 แม่ค้าก็อยู่กันสองคน ก็เดี๋ยวผมถอดแมสก่อน ก็มานั่งกินกับเนี่ย เราจะชิมรสชาติให้ดูนี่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  จริงๆราคาไม่สูงนะครับแต่คือรสชาติอร่อยมาก เราก็ต้องคืออย่างว่าแหละครับอาหาร อาหารเนี่ยที่ไหนคือรสชาติอร่อยด้วย สะอาดด้วย มันก็เป็นเรื่องปกติครับ อ่า คือทั้งสะอาดทั้งอร่อย เราก็คือ กินได้ครับ กินได้แล้วก็ เนี่ยแกงเขียวหวาน ดูแต่แก คือจะให้เยอะนะข้าวเยอะมาก อืม อร่อยครับ อร่อยมากจริงๆ ผมว่ารสชาติ คือ รสชาติหากินยาก ข้าว นี่นี่ปลานิล ใช้มือครับ นี่ฮะ น้ำพริกปักสด คือต้องเข้าใจครับ ข้าวแกงอ่ะ มันเป็นอาหารจานด่วน คือเราตักราดสองอย่างแล้วมากินเนี่ยรสชาติมันก็จะอร่อยดีอีกแบบนึง ผมกิน คือที่ผมชอบมากินเพราะว่า หนึ่ง ราคาเนี่ย ไม่สูงมาก ขายตามท้องตลาด แล้วก็ประเด็นที่สองแกมีน้ำพริกผักเนี่ย ผมก็จะชอบน้ำพริกผักนะ คือผมชอบแตงกวาแล้วก็น้ำพริกผัก เนื้ออร่อย กินอร่อย รสชาติอร่อยมากครับ คืออาหารเนี่ยเรากินตรงไหนก็ได้ แต่คือความสะอาดและก็ความอร่อยเนี่ย คือถ้าเป็นของข้างทางด้วยแล้วเนี่ย มันโอเคมากครับเนี่ยก็มีคนเข้ามา คือจะมีลูกค้าเข้ามาแม่ค้าก็ไปขายอะไรประมาณนี้ โต๊ะโต๊ะประจำที่ผมนั่งมานั่งกินเป็นประจำ ผมก็จะมานั่งกินตลอดอะไรประมาณนี้ คือบอกว่า คือของเนี่ย คุณภาพครับ น้ำพริกกะปินี่ทำ ทำรสชาติดีมาก น้ำพริกกะปิ นี่ครับ ปลาตัวใหญ่จริงๆครับ เมื่อกี้ผมกล่าวว่าจะเอาไอ้ไอ้นั่นด้วยคือกรอบอร่อยดี ปลานิลจะเข้ามากกับน้ำพริกกะปิ เน้นพริกผักสดครับ คือ รสชาติของอาหารเนี่ย มันบ่งบอกถึงคือความอร่อย ถ้ารสชาติอร่อยเนี่ย มันไปหากินที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ประเด็นที่สอง อาหารส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเน้นถึงคุณภาพของอาหารนะครับ กินไปแล้ว ก็มีความสุข และสุขภาพก็ดีด้วยอะไรประมาณนี้ มันจะดีอยู่อย่างนึงปลานิลแล้วทอดถ้าทอดกรอบๆนะครับปลานิลทอดกรอบๆมันจะรู้สึกอร่อย อืม อืม แล้วผัก ผมมาผัก อืม คือ รสชาติอร่อย นะครับแกงเขียวหวานไก่ ยอดเยี่ยมครับ คือ อาหาร เน้นเรื่องคุณภาพ คุณภาพที่ดีอาหารจะคืออาหารอร่อยคุณภาพจะดี หนึ่งที่ผักครับ แม่ค้าแกอยู่ใกล้ๆนี่ครับ บ้านแกอยู่หมู่บ้านไพโรจน์ ผมเคยไปส่งแกแล้ว แกอยู่กับลูกชายลูกชายแกมารับ แล้วก็จะมาทำกับข้าว ตอนเช้า อืม ผมจะกินไม่หมดแน่เลย นี่ครับ แต่มือผมล้างมาแล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วมือล้างมาแล้ว มือล้างแล้ว ปลานิลเนี่ยต้องบอกตรงครับ เนี่ย ถ้าทอดมาอย่างเงี้ยปลานิล อร่อยแน่นอน คือ ปลานิลทอดได้ดีมากครับคือไม่มีกลิ่น ไม่กลิ่นธรรมดาอ่าปลานิลเนี่ยจะมีกลิ่นดินนะครับแต่นี่เขาทอดได้ดีมาก คืออาจจะทอดโดยใช้น้ำมันร้อนๆ อะไรประมาณนี้ ก็รสชาติเนี่ยอร่อยครับ เนี่ย ดูการบั้ง บั้งบั้งแบบนี้น่าอร่อย อาหารแล้วก็ชิม ชิมไปตาม อาหารที่ดีครับ รสชาติมันมันอร่อยแต่เราก็ ต้องบอกตรงว่า รสชาติของอาหารเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ การทำของแม่ค้าด้วยนะครับ แม่ค้าทำอร่อยก็ ยอดเยี่ยมนะ เนี่ย ร้านนี้ก็ไฮไลท์อย่างก็จะมีผักให้ อย่างอันนี้เป็น นะครับเป็นใบบัวบก อืม โบราณโบราณเราก็กินกินข้าวด้วยมือครับ ข้าวกับมือ มือผมล้างไปแล้ว จะว่าว่าอย่างนี้เราก็ช่วยอุดหนุนครับ อุดหนุนกันแล้วครับ เอามาครับ รสชาติดีมากครับ วันนี้ผมกินแกงเขียวหวานไก่ครับ แกงเขียวหวานไก่กับ ปลานิลทอด ปลานิลทอดแล้วก็น้ำพริกผักสด บางนาตราดกมสอง เจ้าประจำของผมครับ คือผมต้องกินให้หมดแล้ว นี่ ที่ไหนมันของอร่อยก็ จะชิมครับ เนี่ย กินไม่หมดแน่นอนครับแกให้เยอะด้วยแล้วก็อร่อยด้วย คืออิ่มนะฮะตอนนี้ เอาเป็นว่า ถ้าใครผ่านมาก็แวะมาครับ บางนาตราดกมที่สองนะครับ เป็นร้านข้าวแกงข้างทางแม่ค้าก็ใจดีด้วยแล้วก็รสชาติอาหารอร่อยเพราะว่าแกเป็นแม่ครัวเก่ามา ผมไฮไลท์ที่น้ำพริกผัก ปลานิลทอดปลาดุกทอดครับ แล้วก็กับข้าวเนี่ยคือทำอย่างดี ราคาเดิมครับ ห้าสิบบาทไม่สูงมากก็ถือว่า อร่อยของอร่อยนี่แม่ค้านี่แม่ค้าแม่ค้าอยู่กันสองคนแม่ค้าอยู่กันสองคน สองสาวสวย <laughs> ไม่ใช่ อายุยังเนี่ยอายุยังไม่เยอะอายุแค่ยี่สิบต้นๆเอง <laughs> แต่แต่คือนี่สีสีผมเป็นไฮไลท์แล้วแต่อายุเพิ่งยี่สิบกว่าๆผมชอบมาแซวแกสองคนแกอยู่กันสองคนจริงๆครับ แล้วก็กับข้าวแกทำอร่อยจริงแกเป็นแม่ครัวแกขยันมากนะครับดึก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 ลูกชายมารับแกอยู่หมู่บ้านไพโรจน์ดึกดึกลูกชายจะมารับ ทีแรกผมนึกว่าแฟนที่ไหนได้เป็นลูกชาย <laughs> เอาเป็นว่าก็ขอขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องนักบุญ phachim ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ขอคนละ subscribe คนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปด้วยครับอาหารอร่อยที่ไหนของอร่อยที่ไหน ผมจะพาไปชิม ผมจะพาไปกิน แล้วถ้าของอร่อยที่มีราคาแพงก็เดี๋ยวเก็บเงินก่อนเดี๋ยวจะพาไปชิมให้ดูครับผมแต่ผมชอบครับ รสชาติของอาหารข้างทางราคาไม่สูงมากคือ เอาเป็นว่า คนทั่วไปกินได้ราคาไม่สูงราคาแค่ห้าสิบบาทแต่ข้าวเยอะมากกินไม่หมดฮะยังไงก็กินไม่หมด ก็ ข้าวมื้อเที่ยงมื้อเช้ามื้อกลางวัน ถ้าผมผ่านมาที่นี่ผมก็แวะมากินเป็นประจำไฮไลท์คือน้ำพริกของแกครับ นะโมพุทธายะสาสุบังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงมาเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุขอขอบคุณครับ